สวัสดีค่ะวันนี้เรามาสาธิตวิธีการใช้แว่น VR ใน Metaverse กันนะคะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่เทคโนโลยี Metaverse ของวิสาหกิจชุมชนสมุนไพรไทยบ้านห้วยทรายเหนือ ที่ตั้งที่ทำการเลขที่ 1138 ตำบลชะอำ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ประธานวิสาหกิจชุมชน คุณมาลินีน้อยสะอาด เรามาทำความรู้จักห้องแรกกันเลยค่ะ ห้องแรกนะคะจะเป็นตัวอย่างสินค้าของวิสาหกิจชุมชนสมุนไพรไทยบ้านห้วยทรายเหนือค่ะ สบู่สมุนไพรมี 4 ชนิด ขมิ้น มะกรูด คาร์บอนหญ้าแฝก ฟักข้าว ครีมนวดและแชมพูสมุนไพรดอกอัญชันว่านหางจระเข้ ครีมนวดแชมพูสมุนไพรมะกรูด สเปรย์ตะไคร้หอมกันยุง ยาดมสมุนไพรและยาหม่องสมุนไพร ห้องที่ 2 นะคะ ก็จะเป็นห้องบอกสรรพคุณของสินค้าสมุนไพรต่างๆ ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นขั้นตอนวิธีใช้สินค้าค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นขั้นตอนการสั่งซื้อสินค้าผ่านทางไลน์ของวิสาหกิจชุมชนค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่แชทบอทวิสาหกิจชุมชนสมุนไพรไทยชุมชนห้วยทรายเหนือ คลิกเพื่อเพิ่มเพื่อนไลน์กับเรา เมื่อคุณลูกค้าเป็นเพื่อนกับเราแล้วคุณลูกค้าจะเข้าสู่ระบบช่องแชทบอทไลน์ของทางร้านหัวหินสมุนไพรแชทบอทไลน์ของทางร้านเราจะมีรายละเอียด หรือทางคุณลูกค้าสามารถสอบถามรายละเอียดของสินค้ากับทางเราผ่านแชทบอทไลน์ที่ตอบคุณลูกค้าตลอด 24 ชั่วโมง ค้าได้เลือกสินค้าของทางเราได้หลากหลาย เมื่อคุณลูกค้าได้สินค้าที่ต้องการ คุณลูกค้ากดเลือกสั่งซื้อและทำการสั่งซื้อรายละเอียดต่างๆ เสร็จแล้ว ข้อมูลในการสั่งซื้อก็จะเด้งไปในช่องแชทไลน์ของคุณลูกค้าเพื่อทำการติดตามสินค้าที่คุณลูกค้าสั่งซื้อ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะยินดี
หากท่านผู้ชมสนใจสามารถสแกน QR Code ได้เลยค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ